โรงงานน้ำตาลยังกังวล บราซิลฟ้อง ดับเบิลยู ที โอ ตัดสินไทย ชี้ร่างกฎหมายใหม่ยังมีช่องโหว่ การอุดหนุนของกองทุนน้ำตาล กระทบกับการค้าของไทย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ รับทราบข่าวสารกันโดยเช่นเคยนะครับ นายสมคิดนะครับที่ปรึกษาด้านกฎหมายสามสมาคมโรงงานน้ำตาล ซึ่งได้กล่าวในที่เสวนานะครับ ในส่วนของมรสุม ดับเบิลยู ที โอ นะครับตามกฎหมายใหม่ ในช่วงเสวนานะครับในเรื่องของความเสี่ยงน้ำตาลไทย และทางออกของบราซิลนะครับที่จะฟ้อง ดับเบิลยู ที โอ ว่าด้วยเรื่องส่วนหนึ่งนะครับของคณะกรรมการการยกร่างกฎหมายอ้อยและน้ำตาลฉบับใหม่ ยังมีความกังวลนะครับว่าจะมีการแก้ไขตามที่ทางบราซิลฟ้องร้องไทยหรือไม่ สำหรับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับหากสุดท้ายแล้วนะครับบราซิลฟ้องไทย มองว่าคงเป็นในเรื่องของกรมนะครับที่จะเจรจาการค้าระหว่างประเทศ จะต้องมองว่านะครับจะกระทบกับการค้าของไทยอย่างไร ในส่วนของกฎหมายที่แก้นะครับมองว่ามาตรา ห้าสิบหก นะครับยังไม่ชัดเจน สำหรับกฎหมายร่างแรกที่ห่วงนะครับคือในส่วนของราคาตามขั้นต้น ให้ไปหักจากราคาอ้อย ตรงนี้นะครับยังพอรับได้ แต่พอหลังจากร่างผ่านสภามาแล้วนะครับ กองทุนยังอุดหนุนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับเหมือนยังไม่ได้แก้ไขตามที่ทางบราซิลฟ้องไทยอยู่นั่นเอง ที่กองทุนนะครับยังไปอุดหนุนชดเชยให้กับโรงงานอยู่นั่นเองครับ ในส่วนปลายปีนี้นะครับจะสามารถหีบอ้อยได้หรือไม่นั้นนะครับ ก็มีการพูดคุยกับชาวไร่อ้อยและโรงงาน ซึ่งต้องพูดคุยนะครับและตกลงกันได้ก่อน ที่จะออกกฎหมายนะครับหรือกฎระเบียบ แต่เมื่อออกกฎหมายแล้วนะครับ ก็อาจจะถึงจุดบอดได้เช่นเดียวกัน เพราะในส่วนของกฎหมายนะครับออกไปแล้ว ในส่วนของการประมาณการรายได้นะครับ ที่จะเอาไปกำหนดราคาอ้อย ซึ่งก็ยังมองไม่ออกนะครับว่าจะคุยในเรื่องประเด็นใด เพราะเป็นเรื่องกฎหมายที่ออกมาแล้วนะครับ เท่าที่คุยกันครั้งแรกนะครับ ว่าจะทำเป็นข้อตกลง ซึ่งตนมองว่านะครับข้อตกลงหักล้างกฎหมายไม่ได้นะครับ เมื่อกฎหมายเขียนไว้แล้ว ในส่วนของกากอ้อยนะครับ เป็นผลพลอยได้ ต้องนำมาคำนวณนะครับ เป็นรายได้ของระบบอีกด้วยนั่นเอง มองว่านะครับยังไม่ควรที่จะเอามาคิดนะครับและทางราชการนะครับคงไม่กล้าทำโดยที่จะไม่เอากากอ้อยมาคำนวณเป็นรายได้ของระบบ เพราะตามที่กฎหมายนะครับต้องเอามาคำนวณ ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะกระทบกับโรงงานก็ยอมไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่ตัวแทนฝ่ายโรงงานนะครับได้ทยอยลาออกจากคณะกรรมการทั้งห้าคณะตามพรบอ้อยและน้ำตาลที่ถอดตัวออกไปก่อนหน้านั้นนะครับจะกลับเข้ามาทำงานต่อหรือไม่นั้นยังไม่สามารถตอบได้นะครับแต่ก็ยังหารือกับทางผู้แทนโรงงานซึ่งยังไม่ได้ข้อยุตินั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ